สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโอ Manit Sukmanee ในรายวิชาดนตรีน่ารู้บายครูโอระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองอย่างที่บอกว่าของเราเรียนกันสามวิชาทัศนศิลป์ดนตรีและนาฏศิลป์นะครับในสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วในคาบคาบเรียนครั้งที่แล้วของเราเรียนในเรื่องขององค์ประกอบของดนตรีไปแล้วนะครับเคยบอกไปแล้วว่าองค์ประกอบก็คือส่วนประกอบหรือสิ่งต่างๆนะครับที่เอามา ต่อกันเอามารวมกันทำให้สิ่งสิ่งนั้นเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาครูโอได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นส่วนประกอบของต้นไม้กิ่งก้านใบชะชะใบก้านกิ่งใช่ไหมรากผลไม้ดอกไม้ทุกอย่างนำมารวมกันจึงเกิดเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ในขณะเดียวกันที่เราหมายถึงองค์ประกอบของดนตรีนะครับก็จะหมายถึงจังหวะ ทำนอง เนื้อร้องเออเสียง นะครับรูปร่างการนำเสนอต่างๆนะครับทุกอย่างนำมารวมกันเกิดเป็นเพลงที่สมบูรณ์นั่นเองครับและในส่วนสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของศัพท์สังคีตคำศัพท์สังคีตเนี่ยแยกออกก่อนศัพท์ เหมือนกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษไหมเออคำศัพท์ภาษาไทยนะครับคำศัพท์คือหมายถึงคำคำเนาะคำที่ใช้นะครับสังคีตแปลว่าดนตรีดังนั้นศัพท์สังคีตจึงมีความหมายว่าคำศัพท์ที่ใช้ใน ดนตรีอาจจะเป็นการเล่นการฟังการร้องทุกอย่างเลยนะครับอ่ะวันนี้คุณครูก็มาดิบๆเลยนะ เรามีหนังสือเรียนของดนตรีนาฏศิลป์ป .หก นะครับซึ่งนักเรียนไม่ได้รับการแจกไปเนาะเราไม่ได้สั่งซื้อกันมาหลายปีแล้วอ่ะวันนี้คุณครูมีหน้านี้นะครับเป็นหน้าศัพท์สังคีตเลยโอ้โหยาวแน่นอนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายแล้วก็สาธิตให้ดูไปทีละอันทีละคำกันเลยนะครับเอาละพร้อมแล้ว เดี๋ยวอ่านให้ฟังเขาบอกว่าศัพท์สังคีตในหนังสือนะ คำศัพท์เฉพาะที่ใช้กับวิชาดนตรีเพื่อทราบรายละเอียดของสิ่งที่เรียนได้ง่ายขึ้นโอ้โหคำทางการเขายิ่งใหญ่มากนะครับ ศัพท์สังคีตในวิชาดนตรีและการขับร้องมีดังต่อไปนี้สิ่งที่ต้องรู้เลยกรอ กวาด ขับ ครวนคลอเดียวตับเผาทอดและเอื้อนรวมแล้วกี่คำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ศัพท์สังคีตของนักเรียนป .หก นะครับสิบคำเดี๋ยวเราจะไปดูทีละคำนะครับครูจะเน้นคำที่อยู่ในหนังสือก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะใส่ไว้ตรงใต้วิดีโอเนาะไม่ใช่ใต้วิดีโอใส่ไว้แถบล่างตรงนี้นะครับเอาเป็นคำแบบทางการแล้วส่วนคำอธิบายแบบเข้าใจกันเองเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะอธิบายให้ดูแล้วก็สาธิตให้ดูด้วยนะครับอ่ะ อันแรกเลยกรอนะครับกรอเขาบอกว่ากรอคือการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี ตีป่ะตีนะครับตี ตีตีหมดเลยนะครับการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทตีเช่นระนาดของวงใช้สองมือนะครับตีสลับกันแบบทีทีตีสลับกันไหมแบบทีทีนะครับ หรือจะเป็นการรัวเสียงเดียวก็ได้รัวกับกลอนะครับอ่ะดูกลอก่อนเขาบอกว่าสองมือนะครับตีสลับกันแบบทีทีอ่า อันนี้ไม่ถี่ทีคือแบบอย่างนี้เลยนะครับอ้าวดู อ่าอันนี้คือกรอนะครับกรอคือการตีสลับกันแบบทีที แบบนี้อ่า อ่าฟังเสียงเช่น เห็นไหมเนี่ยคือกรอนะครับกรอต่อไป กวาด เหมือนกวาดบ้านเลยนักเรียนในความเข้าใจของเราคือกวาดนะก็กวาดกวาดบ้านใช่ไหมกวาดไม้กวาด <laughs> ดนตรีเขาก็บอกไว้เช่นเดียวกันครับกวาดคือวิธีปฏิบัติเครื่องดนตรีประเภทตีอีกแล้วนะครับเช่นระนาดของวงโดยใช้ไม้ตี ลากไปบนเครื่องดนตรีนี่คือสิ่งที่ครูห้ามมาตลอดหมายถึงเวลาที่โรงเรียนเวลาเรามาปกตินักเรียนชอบกวาดเล่นนะครับกวาดไปกวาดมาไม้พังกวาดแรงไปหน่อยนะครับ อ่า ลากไปบนเครื่องดนตรีนะครับลากไปบนลูกระนาดหรือลูกฆ้องก็ได้การกวาดจะกวาดจากเสียงสูงไปเสียงต่ำหรือเสียงต่ำไปเสียงสูงก็ได้นะครับที่ครูอ่านในหนังสือนี้ให้ฟังนะครับจริงๆเราครูก็มีความเข้าใจของครูอีกแบบหนึ่งแต่คำในหนังสือเรียนนะครับเขาจะอธิบายแบบเป็นทางการ แต่ถ้าเกิดมาถามครูเวลาอธิบายครูอธิบายแบบกวาดก็คือเนี่ยจับไม้ลากไปเลย <laughs> เนี่ยความเข้าใจของครูนะครับอ่ะฟังกวาดนะครับ เห็นไหมเนี่ยกวาด อ่าใช่ไหมเออนะครับ อ่า เนี่ยคือการกวาดนะครับเหมือนกวาดพื้นกวาดบ้านเลยแต่นี่เป็นการกวาดระนาดนะครับเคลียร์ไหม คลิปนี้มาแบบดิบๆเลยนะอ้าวต่อไป ขับ ไม่ใช่ขับรถนะครับ <coughs> ขับในหนังสือเขาบอกไว้ว่าขับคือการเปล่งเสียงออกมาเหมือนการร้องเหมือนร้องเพลงอะนะ แต่มักใช้ในทำนองที่มีความสั้นยาวไม่แน่นอนเช่นการขับเสภา โหนะครับสาธิตยังไงเนี่ย เราเคยดูละครจักรจักรวงวงไหมสังทองแก้วหน้าม้า ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงพวกนี้นะครับเวลาบางฉากเนี่ยเขาจะมีการ ขับเสภา ขับเสภาคือการขับคือเปล่งออกมาคู่กันกับ กรับ นะครับเรียกว่าเสภานะอ่ะสมมุติสมมุติ สมมุติ อ่าขับนะครับเช่นการขับนะ <laughs> ครูไม่ได้ตีนานนะลูกนะสมมุติว่ามันดีนะครับ โอ้ ปางนั้นองค์พระ มหาชนก หาได้ปริวิตก รุทัย ไม่ แม่สำเภาแตกสาย มาลายไป ทรงชัยพระพา พยา ยาม สมมุตินะครับความจริงแล้วการขับเนี่ยหรือขับเสภาคือขับผู้ขับเสภาเนี่ยนะครับเขาต้องใช้กรับเสภาที่มีคุณภาพดีหน่อย มีเหลี่ยมมีคมที่ชัดเจนแต่ว่าห้องเรียนของเรานะครับไม่มีลูกอันนี้เป็นกรับกับตีธรรมดาดังนั้น เนี่ยเห็นไหมมันทู่ขนาดนี้นะครับขับออกมาเสียงอะไร มันไม่ได้แบบนี้มันก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับเอาเป็นว่าละในฐานที่เข้าใจก็คือ คือการขับเสียงสั้นยาวไม่เท่ากันลักษณะเหมือนการร้องเพลงแต่เป็นการเล่าเรื่องหรือเป็นการบอกบรรยายอย่างนี้ไปนะครับโอเคเคลียร์ไหมลูกขับ เนาะ ต่อไป ครวญนะครับครวญคือวิธีการร้องที่มีการสอดแทรกเสียงเอื้อนแบบยาวๆใช้เฉพาะช่วงที่มันมีอารมณ์ โศกเศร้าเสียใจ นะครับ โอ้โหคือการร้องเนาะสมมุติว่าร้องที่แบบโศกเศร้าเสียใจมากเลยนะครับหรือเหงาก็ได้อ่ะตัวอย่างเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเพลง นกขมิ้นนะครับนกขมิ้นสามชั้น อ่ะ เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะทำท่านี้ท่านี้แปลว่าเนี่ยตรงนี้คือครวญนะครับครวญนะแยกกันกับเอื้อนนะลูกนะอ่ะฟัง เออ ดอกเอย ไหม ไม่ได้วอร์มเสียงนะครับ พยายามจะอธิบายให้เข้าใจนะครับก็คือการร้องนี่แหละมันเป็นการร้องแบบเอื้อนแต่ว่าลากยาวไปอีกให้มันดูโอ้ยอย่างนี้เลยนะครับอ้าวเคลียร์นะลูกนะการครวญแบบคร่ำคร่ำครวญนะว่าง่ายๆนะครับอ้าวเคลียร์ต่อไป โอ้ยอันนี้ไม่สามารถเลยนะครับเดี่ยว เดี่ยว เราพูดถึงเดี่ยวคือนึกอะไรคนเดียวใช่ไหม นะครับ เดี่ยวคือการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองอย่างเดียว ดำเนินทำนองคือ เนี่ยเครื่องใดก็ได้ที่เล่นเป็นโน้ตได้โดเรมีฟาซอลลาที่ที่เราเรียนตอนป .ห้า ใช่ไหมเออเครื่องประกอบจังหวะเล่นเป็นโน้ตไม่ได้เครื่องดำเนินทำนองเล่นเป็นโน้ตได้นะครับเช่นระนาดฆ้องซออู้ซอด้วงขลุ่ยเพียงออนี่พวกนี้เป็นเครื่องดำเนินทำนองให้เล่นแค่เครื่องเดียวนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเขาจะมีลูกเล่น ที่พิสดารที่แบบเก่งโอ้ยฟังดูแบบอุ้ยดุเด็ดเผ็ดมันนะครับ เขาจะบรรเลงคู่กันกับเครื่องประกอบจังหวะเช่นฉิ่งก็ได้กลองเนาะสมมติครูโอเล่นระนาดคนเดียวถ้าสมมติครูโอเล่นเพลง ลอยกระทงนะครับอ่าลอยกระทง เนี่ยเล่นคนเดียวเครื่องทำนองคนเดียวแต่มีเครื่องประกอบจังหวะเช่นชิง ชิงฉับชิงฉับกลองปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะโทนปะโทนโทนเห็นไหมอ่าเนี่ยคือเล่นด้วยกันนะครับก็คือการเดี่ยวแต่การเดี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่การเล่นเฉยๆสิมันต้องมีแบบว่ามีความแบบเคล็ดลับเออมีสูตรเด็ดแพรวๆนะครับสมมติปกติเขาเล่น ใช่ไหมเออแต่ว่าคนเดี่ยวเขาแบบเฮ้ยเล่นแบบนี้ธรรมดาต้องเจอแบบนี้เออเช่นว่า อ่า อ่าอะไรก็แล้วแต่เขา เหมือนที่เราดูหนังโหมโรงที่แบบเขาจะขุนอินใช่ไหมขุนอินกับในซ้อนแบบอืม เออแบบ อลังการมากซึ่งเขาเล่นของเขาคนเดียวแล้วก็มีฉิ่งกับกลองเป็นคนกำกับจังหวะไว้อันนี้เขาเรียกว่าเดี่ยวอ้าวเดี๋ยวอ่านเดี่ยวให้ฟังอีกรอบนึงเดี่ยวคือการบรรเลงด้วยเครื่องประเภทดำเนินทำนองอย่างเดียว แต่มีสมมติเล่นระนาดเอกแต่มีระนาดเอกอยู่สามราง เล่นด้วยกันมีก็ได้นะไม่ต้องเป็นเครื่องแบบเดียวกันนะครับ อย่างเดียวเช่นระนาดก็ได้ฆ้องซอได้หมดเลยแต่อาจจะมีเครื่องประกอบจังหวะเช่นฉิ่งกลองมาประกอบด้วยนะครับลักษณะก็จะมีความพิเศษมีมีกลเม็ดเด็ดพลายที่มากกว่าการบรรเลงปกตินะครับอ้าวเคลียร์ ต่อไป ตับ ไม่ใช่ตับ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 ใครเล่นอันนี้ใครกำลังคิดเพลงนี้อยู่เลิกนะครับ <laughs> ไม่เอานะลูกตับคือเพลงหลายๆเพลงที่นำมาร้องหรือบรรเลงต่อๆกัน พูดง่ายๆก็คือ ฉันมีเพลงช้างอ่ะเพลงช้างนะพม่าเขวใช่ไหมสองฉันมี ลอยกระทง สามฉันมีเต้ยโขง อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ เรียงใหม่นะครับฉันมีเพลงช้างก่อนฉันมีเพลงที่สองคือฉันมีเพลงเต้ยโขงและเพลงที่สามคือฉันมีเพลงลอยกระทงอยากเล่นแบบสามเพลงมาต่อกันอ่ะ เออแบบนี้แหละเขาเรียกว่าเพลงตับนะครับเหมือนเรียงกันเป็นตับตับ หน้าตับ เวลาเข้าแถวเอาหน้าตับนี้มาหน้าตับนี้มาแถวนี้มานั่นเองนะครับอ่ะตัวอย่างแล้วเขาเล่นต่อกันเลย บางทีอาจจะมีการร้องด้วยหรือบางบางประเภทไม่ต้องร้องเลยบรรเลงอย่างเดียวก็ได้อ่ะตัวอย่างนะครับเพลงอะไรนะเมื่อกี้ อ้าวชื่อตับตับเพลงช้างแล้วกันเราจะเอาเพลงแรกขึ้นก่อนชื่อชื่อชื่อตับเพลงช้างประกอบไปด้วยหนึ่งเพลงช้างพม่าเขวสองเพลง เต้ยโขงเออสามคือเพลงลอยกระทงอ้าวฟัง อ่าสมมุตินะครับ เต้ยโขง ลอยกระทง ว่าไป นะครับ งงไหมตับก็คือการนำเพลงหลายๆเพลงมาบรรเลงต่อกันนะครับจะมีร้องหรือไม่มีร้องก็ได้นะครับเรียกว่าตับหรือเพลงตับนั่นเองต่อไป เถา อันนี้สาธิตยังไงเลยเนี่ย เถาคือเพลงเดียวกันเพลงเพลงเดียวกันแต่จะมีอัตราจังหวะ ไม่เหมือนกันนะครับจะลดหลั่นลงมาจากสามชั้น สองชั้น และชั้นเดียวตัวอย่างเพลงเถานะครับเป็นเอาแบบสั้นๆง่ายๆที่พอเข้าใจนะครับก็คือเพลงที่มีอัตราจังหวะฉิ่งแบบสามชั้นคือช้าฉิ่งยืดออกไปสองชั้นคือปานกลางและชั้นเดียวคือเร็วนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเอาเพลง แมงมุมลายก็ได้ง่ายดีนะครับ สมมุติแมงมุมลายแบบสามชั้นแล้วก็มีแมงมุมลายแบบสองชั้นแล้วก็มีแมงมุมลายแบบชั้นเดียวนะครับอ้าวฟัง แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว อ่ะ อะไรที่เปลี่ยนไป จังหวะฉิ่งใช่ไหมนะครับทีนี้ในดนตรีไทยเขาไม่ได้มีเพลงแมงมุมลายเนาะถ้าเพลงสามชั้นเนี่ยเขาจะเล่นยาวมากยาวมากนะครับส่วนสองชั้นทำนองก็จะสั้นลงมาหน่อยฉิ่งก็จะสั้นลงมาด้วยนะครับและชั้นเดียวเพลงเขาจะกระชับรวดเร็วมากเลยสนุกสนานเนาะแล้วฉิ่งก็จะตีจังหวะฉิ่งฉับฉิ่งฉับแบบนี้นะครับสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวเอามาเรียงต่อกันเรียกว่าเพลงเถา งงไหม ไม่งงงงแหละครับอยู่ที่จังหวะฉิ่งด้วยแล้วก็อยู่ที่ทำนองเพลงด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาเราอยู่มัธยมจะเรียนเรื่องศัพท์สังคีตคำว่าเถาอีกครั้งหนึ่งมันจะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ฟังแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอเปิดเรียนมีโอกาสได้พบเจอกันจริงๆเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงเถาให้นักเรียนฟังนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ นาทีเลยนะครับอ่ะ ต่อไปทอด ไม่ใช่เทน้ำมันใช้ตะหลิว ไม่ใช่นะครับทอดคือการผ่อนจังหวะให้ช้าลงคือการบรรเลงนะในนี้เขียนอาจจะงงไปนิดนึงทอดคือการบรรเลงนะครับจังหวะให้ช้าลงส่วนมากมักจะบรรเลงตอนใกล้จะจบเพลงถ้าพูดง่ายๆก็คือพอเพลงจะจบให้เล่นช้าลงนะครับตัวอย่าง เพลงลอยกระทงเหมือนเดิม จบ มาอ้าวจบแล้วเหรอเนี่ยจบแล้วเหรอทำไมมันมันห้วนจังเลยมันฟังดูห้วนๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ทอดนะครับแต่ถ้าทอดปุ๊บ feel จะเป็นอย่างนี้ ทอด อ่า เมื่อจะจบเพลงให้ช้าลงอันนี้เขาเรียกว่าทอดนะครับ สุดท้ายมาแล้ว เอื้อน เอื้อนนะครับเอื้อนคือการขับร้องจะหมายถึงการร้องทำนองโดยใช้เสียงเปล่า เอาเสียงเปล่าคืออะไรงงเลยนะครับ ไม่มีถ้อยคำคำว่าเสียงเปล่าคือไม่ไม่ได้มีคำเช่นฉันกินข้าวไม่ได้มีมีแต่เออเออเออมีอะไรเงี้ยเสียงเปล่านะครับ ไม่มีถ้อยคำออกเสียงคล้ายสระเออนะครับคล้ายสระเออเฮอเออเงยเออเงยเนี่ยที่เราชอบเล่นกันนะครับ ในการบรรเลงดนตรีหมายถึงการทำเสียงให้ สนิทติดต่อกันอันนี้คือแบบดนตรีนะเดี๋ยวจะหยิบซอมาให้ดูนะครับ บรรเลงจากเสียงสูงหรือไปหรือเสียงต่ำสูงไปหาต่ำต่ำไปหาสูงก็ได้แต่ขอให้เสียงมันเชื่อมหากันอ่ะ เอาดูเอื้อนแบบร้องก่อนเอื้อนแบบร้องก็เช่น พุทธานุภาพ เอยนำพลเห็นไหม เอยเนี่ยเอื้อนอันนี้คือเอื้อนนะครับ อ้าวตัวอย่างนะครับในการเอื้อนของคนไปแล้วการร้องไปแล้วต่อไปในเครื่องดนตรีก็คือการทำเสียงอีกเสียงหนึ่งไปเชื่อมกับอีกเสียงหนึ่งนะครับเช่นเช่น นะ เลเลมีเลซอเลมีเล อันนี้แบบธรรมดานะครับถ้าสมมติจะเอื้อนนะครับ อ่าว่าไปนะครับเขินเขินอะไรไม่ได้เขินเด็กๆนะเขิน นักดนตรีไทยที่อายุไล่เลี่ยกับครูหรือคุณครูดนตรีไทยที่ท่านฝีมือแบบโอ้โหโอ้โหโอ้โห แบบว่าอุ้ยแบบนะครับแล้วคุณครูมาสาธิตคุณครูจะเขินนะครับต้องขออภัย คุณครูผู้ใหญ่นะครับหรือนักดนตรีไทยที่รับชมรับฟังในวิดีโอนี้นะครับห่างหายเป็นนานจริงๆครับไม่ไปแล้วนะครับอันนี้ก็เอามาเป็นการสาธิตให้ดูนะครับอย่าอย่าได้ติตำหนิติเตียนกันเลยนะครับ <laughs> นะครับอ่ะจบไปแล้วเคลียร์ไหมลูก ศัพท์สังคีตนะครับเอาสรุปเข้าใจง่ายๆศัพท์สังคีตก็คือคำศัพท์ที่ใช้ในดนตรี ไม่ว่าจะร้องเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราเรียนกันก็คือกรอนะครับกรอคือการตีสลับทีๆนะครับกวาดก็คือเหมือนกวาดบ้านเลยนะครับจับไม้ลากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำเสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะครับขับก็คือการเปล่งเสียงออกมาสั้นยาวสั้นยาวมันกำหนดไม่ได้ไม่ไม่ต่างกันกับการร้องเพลงเช่น บัดนั้น จูลงมองคอมเมนต์อะไรว่าไปนี่มันเป็นการขับนะครับครวญก็คือการสอดแทรกทำนองแบบเอื้อนแต่เสียงยาวๆนะครับส่วนมากจะให้มีอารมณ์โศกเศร้าเช่นเออ เนี่ยขยายความโอ้ยใจละเอียดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ คลออ้าวข้ามคลอไปนะครับคลอคือการบรรเลงดนตรีไปพร้อมกับการร้องเพลง พูดง่ายๆก็คือตัวอย่างนะครับอ่ะ ลอยกระทงอีกแล้วลอยกระทงขายดีนะครับ ตีก็ตีเอ่อนักดนตรีก็เล่นเพลงลอยกระทงไปนักร้องฉันก็ร้องไปด้วยนะครับเล่นไปด้วยร้องไปด้วยพร้อมกันนะครับ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงนะนักดนตรีเขาก็เล่นเขาไปคุณครูเป็นนักร้องครูจะไปนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วก็ร้องไปพร้อมกันเลยเขาเรียกว่าคลอนะครับ อะไรต่อเดียวเดียวคือการบรรเลงเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองเครื่องเดียวนะครับหรือ ระนาดอ่ะอย่างระนาดเอกระนาดเอกสามเครื่องพร้อมกันก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นประเภทเดียวกันนะคือระนาดเอกเหมือนกันนะครับ มีกลเม็ดเด็ดลายโอ้ โอ้นี่ครับเล่นพิสดารกว่าการบรรเลงแบบปกติเพลงทั่วๆไปแบบนี้นะครับ ตับก็คือการเอาเพลงที่หนึ่ง สอง สามแล้วแต่เราจะเลือกอะเอามาบรรเลงต่อกันนะครับเรียกว่าตับนะครับ เถาเถาคือเพลงเดียวกันแต่มีอัตราจังหวะแล้วก็วิธีการเล่นนะครับที่แตกต่างกันนะครับตั้งแต่สามชั้นช้าสองชั้นปานกลางและชั้นเดียวจังหวะเร็วนะครับนำมาบรรเลงต่อกันเรียกเพลงเถา ทอดก็คือการผ่อนจังหวะหรือเมื่อเพลงใกล้จะจบก็เล่นให้ช้าลงนะครับเช่นไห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 นน้อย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  น้อยนี่คือการทอดนะครับและสุดท้ายการเอื้อนก็คือการเปล่งเสียงออกมาไม่มีคำ ฉันกินข้าวไม่มีคำมีแต่เอื้อนนะครับพุทธานุภาพ เอ่ยนำพ้นเนี่ยตรงเนี่ยเออเออเออเนี่ยคือการเอื้อนนะครับแต่ในทางเครื่องดนตรีผมไม่อยากสาธิตดนตรีเลยนะครับก็ ให้แบบโอ้ยนะครับเสียงเล เลกับเสียงทีเลมิเลซอเลมิโอทีอ่า ทำยังไงก็ได้ให้มันเชื่อมมาหากันเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเอื้อนนะครับในทางเครื่องดนตรีนะอ่ะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ สัปดาห์นี้จบแล้วนะครับก็สิ้นสุดการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับองค์ประกอบของดนตรีและศัพท์สังคีตไว้เพียงเท่านี้ หลังจากที่นักเรียนได้รับชมการสาธิตในเรื่องของศัพท์สังคีตไปแล้วนะครับ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนนะครับนำสมุดวิชานาฏศิลป์ขึ้นมากลับด้านอีกด้านหนึ่ง ถ้าสมมติวิชานาฏศิลป์ใช้ด้านหน้า วิชาดนตรีก็จะใช้ด้านหลังนะครับ จะได้ประหยัดสมุดนะลูก ให้นักเรียนนะครับ เขียน ชื่อชั้นเลขที่ไว้ให้ชัดเจนด้วย เขียนวันที่ที่ทำการบ้านด้วยนะครับ การบ้านก็คือให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดนะครับ มีทั้งหมด หก ข้อเนาะ แล้วช่วยวิเคราะห์กันซิว่าในแต่ละสถานการณ์นั้นๆจะต้องใช้คำศัพท์สังคีตแบบใด อ่า นี่คุณครูก็จะมีคำศัพท์สังคีตนะครับ แถบสีส้มเห็นไหมด้านบนนะครับ มีทอด คลอ กรอ ครวน เอื้อน และกวาดนะครับ อ่ะ เรามาดูข้อแรกกันเลย นักเรียนจด โจทย์ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยลอกตามฟอร์มนี้เลย จนถึงด้านล่างเลยนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งครับ สุภรุตเข้าไปชมการแสดงคอนเสิร์ต เมื่อใกล้จบเพลงนักร้องจะมีการร้องช้าลงจากจังหวะเดิม จนกระทั่งเดินเข้าไปหลังเวที จากสถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับศัพท์สังคีตในเรื่องใดนะครับ นักเรียนก็เอาคำด้านบนเนี่ยเลือกมาหนึ่งคำนะครับ ลงมาตอบด้านล่างนะ เขียนโจทย์นะครับ แล้วก็ตอบลงไป ข้อสองครับ เขมนิจดูโทรศัพท์แล้วชอบการร้องเพลงของนักร้อง ซึ่งร้องเพลงช้าและเศร้านะครับ นักเรียนจะมีการแทรก ไม่ใช่นักเรียน นักร้อง เออ นักร้องจะมีการแทรกเสียงเอื้อน ทำให้เขมนิจรู้สึกเศร้ามากเมื่อได้ฟัง จากสถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับศัพท์สังคีตในเรื่องใด อ้าวตอบ ข้อที่สามครับ โดม เด็กชายโดม ชมการแสดงดนตรีเดี่ยวระนาดเอกที่มีการตีสลับกันทีที และรัวระนาดจนเป็นเสียงเดียวกันทำให้โดมรู้สึกว่าไพเราะมาก จากสถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับศัพท์สังคีตในเรื่องใด อ้าว ตอบ ข้อ สี่ เด็กชายรัฐภูมิฟังการขับร้องเพลงไทย เมื่อฟังแล้วรู้สึกว่านักร้องเนี่ยจะมีการร้องแบบไม่มีถ้อยคำ และที่สำคัญเนี่ยเขาออกเสียงเออ เออ ออกเสียงเออ ก่อนที่จะขึ้นขึ้นเนื้อเพลงด้วยนะครับ จากสถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับศัพท์สังคีตในเรื่องใด อ้าว ตอบ ต่อไป คุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อไม่ใช่นะครับ อ้าว เด็กหญิงพัชราภาไปชมการแสดงดนตรีกับเพื่อน แล้วก็สังเกตเห็นนักดนตรีผู้หนึ่งตีระนาดนะครับ โดยใช้ไม้ตีเนี่ยลากลูกระนาดจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำ และลากกลับไปจากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงสูง จากสถานการณ์ดังต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับศัพท์สังคีตใด ตอบไปเลย และข้อสุดท้ายนี่มาสั้นๆเลยนะครับชมพู่อารยาเอฮาเกตไม่ใช่นะครับอารยาเด็กหญิงอารยาเปิดวิทยุฟังเพลงที่มีการบรรเลงดนตรีและมีการร้องเพลงไปพร้อมๆกัน เออจากสถานการณ์นี้เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ในเรื่องใดนะครับก็จบไปแล้วเนาะงานชิ้นนี้นะครับเป็นงานคะแนนรวมของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเลยก็คือองค์ประกอบดนตรีและคำศัพท์สังคีตครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตัดด้วยนะครับทำเสร็จแล้วรบกวนนิดนึงจ้ะ ถ่ายรูปนะครับงานของนักเรียนแล้วสร้างอัลบั้มไลน์ขึ้นมานะเข้าไปที่ไลน์วิชาดนตรีป .6 เหมือนเดิม แล้วก็แอดอัลบั้มขึ้นมาใหม่พร้อมกับเขียนชื่อว่าอัลบั้มนี้ชื่อว่าเด็กชาย Manit Sukmanee เออป .6 ทับหนึ่งเลขที่หนึ่ง เออนะครับเราก็สร้างลายชื่อชื่อของเรานะนามสกุลของเราชั้นปอะไรทับอะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อัพงานตัวเองลงไปในอัลบั้มนั้นจะได้เก็บไว้ได้นานๆนะลูกถ้าหนูถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงมาในไลน์ตรงๆเลยเนี่ยนะครับไม่เกิน สามสี่ วันเดี๋ยวมันหายไปครูโอยังไม่ทันตรวจเนาะ เอาละก็จบกันแล้วเท่านี้พบกันใหม่ สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าที่เวียนนาฏศิลป์แล้วก็เวียนทัศนศิลป์นะ <laughs> ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย